จุงกระแมวบองประโอนครูเนี่ยแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube ของคนเลี้ยงช้างลู่เพลิน OFFiCIAL นะครับผมและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคนเลี้ยงช้างลู่เพลิน OFFiCIAL นะครับตอนนี้ก็อยู่กับบรรยากาศนะครับผมฮะหลังจากวันไลฟ์สดเสร็จนะครับผมฮะบรรยากาศมื้อนี้ครับผมฮะก็นะครับบ่มีหยังครับผมมื้อนี้นะครับคนเลี้ยงช้างก็เก็บห้องนะครับผมฮะ <laughs> บรรยากาศเก็บห้อง นะเก็บห้องก็คือว่าเราต้องนะครับผมฮะพอเสร็จจากการไลฟ์สดแต่ละครั้งนะครับผมฮะก็จะต้องเก็บห้องนะครับ นี่ที่นอน <laughs> นะครับเก็บมากองไว้มองเดียวก่อนนะครับแล้วก็ ตรงนี้เคลียร์ความสะอาดนะครับผม สำหรับพี่น้องทุกคนนะครับผมที่กำลังรับชมกันอยู่เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมฮะกับบรรยากาศข้างล่างที่เราไลฟ์สดเสร็จเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับผมฮะแต่นะครับก่อนจะลงไปชมบรรยากาศสดๆข้างล่างเราก็ชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์ข้างบนก่อนนะครับผมนะครับเป็นบรรยากาศที่มองย่ำใดก็คืออิ่มตาย่ำนั่นเลยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับผมนี่ครับพี่น้องนะครับ ว้าวบรรยากาศนะครับสดๆในตอนนี้นะครับผมฮะข้าวว้าว นะครับพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาก็คือแบบ เห็นแบบ ทุ่งนาข้าวสีเขียวนะครับพุ่นนะครับพี่น้อง โบ้ย นะครับเบิ่งย่ำใดก็บรรยากาศดีย่ำนั้นนะครับพี่น้อง เนี่ย นี่ สุดยอดนะครับผม นะครับ แล้วก็สำหรับพี่น้องที่เบิ่งอยู่ต่างประเทศนะครับผมหากใครที่รับชมอยู่หรือว่าชมอยู่จาก ที่ทำงานแดนไกลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดนะครับผมอยู่ภาคกลางภาคเหนือนะครับ หรือว่าจะเป็นต่างประเทศนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่อยู่ไกลบ้านนะครับบ่ค่อยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับนี่ นะครับโอ้ตื่นขึ้นมามื้อนี้นะครับผมก็รู้สึกว่า เจอบรรยากาศดีนะครับแต่มื้อนี้คือท้องฟ้าแจ่มใสแต่คือแบบว่าก็มีเมฆมากเป็นบางส่วนนะครับ นะฮะ แต่เพิ่นว่าฝนสิเบิดแล้วนะครับผมแต่ผมก็ว่าคิดว่าก็ยังบ่เบิดดีดอกครับเพราะว่านะครับ มันยังบ่ทัน ได้ฮอดเวลาฝนเบิดนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับแต่ตอนนี้ก็เข้าก็นะครับ เบ้ย สวยหรูเลยครับพี่น้อง นี่นะครับผม บรรยากาศในช่วงนี้อยู่ทงไฮ่ทงนาแล้วก็อยู่ทางด้าน อิหยังล่ะนะครับผู้ใดมีกระท่อมอยู่กลางนาอยู่ปลายนาจังซี่นะครับพี่น้องบรรยากาศก็สิดีจักหน่อย นะครับ หลังจากนะครับผมชมตรงนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างล่างนะครับหลังจากไลฟ์สดเสร็จนะครับผมไปกันเลยครับพี่น้องนี่ครับผมพี่น้องนะครับฮอดบรรยากาศข้างหน้าเบื้องหน้านะครับตอนนี้โดมก็ที่ว่าสร้างปีกนะครับผมฮะต่อเติมปีกโดมนะครับผมฮะก็ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฮะหลังคาที่มุ่งสองข้างนะครับปีกสองข้างนะครับก็ กำลังเสร็จนะครับผมฮะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมบรรยากาศตอนนี้นะครับ โอ้ย สุดยอดอีหลีครับผมนี่นะครับตอนนี้ ฟังติด กับ หอพักนะครับผมฮะก็มุ่งใกล้จะเสร็จแล้วนะครับมุ่งจนมาฮอดนี่แหละครับพี่น้องนี่ นะครับ ช่างก็กำลังมุงอยู่นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับผมฮะด้านล่างก็เหลือฝั่งท้ายนะครับ ฝั่งท้ายนี่ นะครับ นี่สร้างเพิ่นเฮ็ดอยู่นะครับพี่น้อง โบ้ย ทางพี่เสื่อมทางพูนนั่งจับนะครับ นี่นะครับ ใกล้แล้วแล้วเลยครับพี่น้องเบ้ย เบ้ย เอาทางผมคือเอิ่นข่อยดีแท้พี่น้องนะครับว่ามันหยังน้อ นะครับ <laughs> อปจะอปจะ เดี๋ยว ทำอะไร <laughs> พี่ อ๋อทำหน้าที่ให้พี่น้องดูใช่ผมก็เป็นเหมือนพี่มาทำหน้าที่ให้พี่น้องดูเหมือนกัน โอ้ใช่ไหมครับผมนะครับกำลังตามมาอยู่นะครับผมสำหรับตอนนี้ <laughs> โอ้ยอปจะกันเสย นะครับ <laughs> เอาอีกแล้วโอ้ยเนาะนะครับพี่น้องหันไปหาดูกันเดี๋ยวเที่ยวแข่งเดี๋ยวเที่ยวอันนั้นอีก <laughs> อย่าว่าเถอะ เฮ็ด <laughs> พวน ว่างหันอันแชทไปถามเพิ่นครับพี่น้องว่าร้านที่เพิ่นไปนั่งรุ่นนั่งกินและรุ่นหวยอยู่ไส อ๋อ very good ครับผม ครับ ก็เลย มีพี่สาว FC ให้ไปถาม ก็เลยเพิ่นก็ว่าเฮามีนัดแล้วบัดนี้ครับผมฮะเดี๋ยวก็เลยมีนัดแล้วก็เอ้ามีนัดก็มีนัดแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยต่ำจองไปทางอื่นก่อนผม <laughs> ว่า
หน้าแตกไม่หลักการใช้
โอ้เพิ่นนะโพดโพฮะ โอ้โอเคโอเค ฮะ เอาเชื่อ โอ้ยเนาะ นะครับพี่น้องม่วนๆไปเนาะ นะครับทางด้านสร้างก็ม่วนๆกับงานอยู่แล้วสร้างเนาะ ขึ้นที่สูงนี่เสียวบ่ครับเสียวคือจังเสียวอันตกบ่ครับสร้าง <laughs> มานี่ นะครับใกล้สิแล้วแล้ว นะครับเหลือ ด้านหลังนะครับผมเหลือหลังคาด้านหลัง นะครับ โอ้ โอ้ เจอกับบรรยากาศนะครับ ยามบ่ายๆสุดยอดบุ้ยนี่ครับ พี่น้องปองปายโอ้ยสุดยอดเลยนะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับบรรยากาศในตอนนี้นะครับ ผมก็กำลังลงไป นะครับตอนนี้ก็ นะครับ ใกล้สิแล้วแล้วนะครับผมคิดว่าอีก ไม่เกิน 3-4 วันก็ จวดจาดฟัดบึ้มแล้วนี่ นะครับ ไปเลย ไปเลยไปเลยนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศนะครับ หลังจากที่ไลฟ์สดเสร็จนะครับผม เป็นบรรยากาศที่ ก็ดูเงียบๆอยู่นะครับพี่น้องนะครับบรรยากาศหลังจากไลฟ์สดแล้วนะครับพูดแล้วครับผู้เพิ่นอันแซวผม <laughs> สุดยอดนะครับ ไอการใช้แล้วได้ซีคลิปแล้วครับมื้อนี้ นะครับเหลือแต่น้องคนเลี้ยงช้างนี่แหละ นะครับ ผมตื่นก่อนนั้นอีกแต่ว่าไม่ได้อันนี้ไหมก็มัวแต่จัดห้องอยู่งั้นแหละ ห้องรกมากเลยก็เลยรีบจัดห้อง
นะพี่เชื่อพี่เชื่ออันนี้พี่เชื่ออยู่
ใช่
ไม่บอกก็รู้
<laughs> โปรดพ่อโอ้ยบรรยากาศดีแห้งเด้อพี่น้อง
ไม่บอกก็รู้ นี่ ไปเดินตรงทุ่งนาน่ะเย็นเย็น
ใช่ใช่ใช่
ลงน้ำยิ่งเย็นเลย
<laughs> ลงน้ำมันก็ยิ่งเย็นดิพี่
ได้
เออได้ได้ได้โอ้ยอายแล้วก็พากันแซวตลอดได้คักอยู่ได้ นะครับขอบคุณมากสำหรับสถานที่ location นะครับผมที่พี่กรรชัยแนะนำมาให้นะครับ
บางเทื่ออัน นอนอยู่เขาก็ทักไปเด้
อ่ะ
อันพี่การใช่คือว่าลงคลิปมานี่
อ่า
พี่บอกว่าโอ้ยไม่รู้ถ่ายไปถ่ายโดมก็ดูเขาบอก ถ่ายแค่โดมเฉยๆก็ดู
อ๋อ โอ้ยดีเลยพี่สุดยอดนะครับนี่แหละครับพี่น้องนะครับที่นี่คือเว่ากันตรงๆนี่คือไอดอลของผมนะครับคือพี่ทำอะไรนำหน้าไปก่อนแล้วน้องคิดว่ามันน้องมองแล้วมันว่าแบบมันเป็นตัวอย่างที่ดีผมก็เอายางอายเพื่อเลยนะครับ
เขาอยากดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็คือบอดบ้านแหละ
คือ แม่นครับ
เราให้โอกาสแล้ว
แม่นครับ
เราต้องทำให้ดีที่สุด
ใช่ครับผม
มีโอกาสแล้วทำให้ดีที่สุด
แม่นครับนะครับ
สามารถเราให้ ดาบมาแล้วหนึ่ง
แม่นเฮาต้องฟัน
แต่สิฟัน
ฟันฟัน
บ่แม่น ถ้าถือเฉยๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่พี่นะครับ
ถ้าฟันมันก็มีแหง
<laughs> เดี๋ยว ฟันมันต้องเหนื่อย
ฟันดาบ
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 มันอาจจะมีการเหนื่อยนะครับ แต่ว่าความเหนื่อยผลลัพธ์ของความเหนื่อย
ผลลัพธ์
มันจะเป็นเรื่องที่คุ้มสุดคุ้ม
แต่ว่าวันนี้พี่ช้างไม่ว่างนะครับ
นะครับ
พี่ช้างมีนัดครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเนาะ
ผมเสียใจมากนะครับอุตส่าห์ทักว่าจะพาไปกินอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครทักไป
อาชา
ผมนี่ทักไป ผมทักไปหาพี่
พี่ก็อุตส่าห์ชวนไง
เออไม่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 พี่อะ
พี่ก็ว่า
พี่ชวน
ช้างไปกินอาชาไหม
เดี๋ยว ไอการใช่
ไม่ครับผมมีนัดแล้วพะนะ
ไอการใช่แล้วชวนเพื่อเป็นวิธีดอก
มาใจฮักแบบว่าเปาะลงอันขาลอยลง
โอ้โหครับ โอ้ยโพดโพไอก็ได้
เปล่านัวเขาบอก
แม่นครับ
นี่ อยาก
ว้า มันสวยดีได้พี่ตรงนั้นไหม
ก็เดินไปสิ
ไม่ไม่ไม่เดินเข้าไปมันก็ตากแดด
พี่น้องไม่เห็น เนี่ยเดินไปตรงแดดยิ่งสวย
โอ้
เอาขอบคุณครับขอบคุณ
นะครับ เนี่ย นะครับ อันนี้ก็เป็นรถอาจารย์ทินนะครับผม นะครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ FC นะครับผมหรือว่านะครับผม FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมที่เขามาชมนะครับให้กำลังใจนะครับ นี่ก็เป็นขั้วไม้พ่อใหญ่แหลมนะครับแม่นุ้ยนะครับ นี่นะครับ โอ้ยแดดจ้า นะครับน่า เนี่ย นะครับ แล้วก็พี่สมไม้ได้เฮ็ด อันนั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเช็ดความสะอาดนะครับผมฮะเรียกว่าตัดหญ้าบูรณะสถานที่นะครับป๊อดนะครับเมื่อคืนฝนตกไหมฝนตกไหมนะครับมันก็เลยแฉะหน่อยนึงนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับที่ชมแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องคนเลี้ยงช้างลู่เพลิน Official ด้วยนะครับผมฮะวันนี้ เรามาชมบรรยากาศหลังจากไลฟ์สดนะครับฝั่งนี้หลังคาก็เสร็จแล้วนะครับผมนี่นะครับ เออนะครับอาจสิหมุน ไว้แน่นะครับพี่น้องนะครับเหลือแต่ข้างหลังได้หลังคาบันนี้ครับพี่น้อง นะครับ เนี่ย นะครับชมแล้วนะครับม่วนแล้วอย่าลืมนะครับผมฮะทุกสิ่งทุกอย่างในการพูดวาจานะครับผมฮะหรือว่าคำพูดใดไม่สุภาพ หรือว่าไม่ถูกใจพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนหมอลำนะครับหรือว่า FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมนะครับคนเลี้ยงช้างต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันเนาะครับเนาะนะครับสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับผมที่ชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกันแล้วกันเป็นกำลังใจให้กับช่องคนเลี้ยงช้างลู่เพลิน Official ด้วยนะครับผมนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมฮะฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ไปก่อนครับผมว่าสวัสดีครับจุงกระเอาคุณบ๊ายบาย